ถ้าเราไม่ ได้รับความเมตตานะครับจากท่านผู้บังคับบัญชานะครับจากทางรัฐบาลแล้วก็คงจะยาก ผมเองนะครับมีโอกาสได้เข้าไปประชุมในสภาในช่วงที่เอาข้าตำรวจนะครับไปประชุมตอนนั้นท่าน ชัยชิดชอบนะครับเป็นประธานผมก็เข้าไปเขาบอกว่ารุ่น53 ปีไม่มีโครงการ ยืดไม่มีกำหนด พอดีได้เปลี่ยนรัฐบาลใหม่นะครับพวกเราก็เลยได้มีโอกาสได้ติดยศกันสมใจนะครับผมเอง ก็ลึกๆก็ดีใจนะครับแต่ก็เสียใจ19ก็ได้แค่ผบ.หมู่นะครับผู้บังคับหมวดผบ.หมู่แต่ชุดนี้โชคดีนะครับได้เป็นรองสารวัตรสิทธิต่างๆเท่ากับที่เรียนร้อย ดาวนะครับดาวขอให้ใส่กระเป๋าไว้ครับใส่กระเป๋าไว้ถอดน็อตออกนะครับ ถอดน็อตออกแล้วเดี๋ยวทางท่านผู้บัญชาก็จะมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เราถือแล้วใส่พานแล้วก็จะมาติดที่บ่าให้เราแล้วฝาน็อตที่หลัง หรือยังไงเดี๋ยวท่านก็จะมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับเราใช้เวลาซ้อมไม่นานนักนะครับเดี๋ยวเวลา 16 นาฬิกาก็วิธีการนะครับจริงๆแล้วต้อง 5 โมงเย็นเท่ากับที่รัฐบาลเขากำหนดนะครับทั่วประเทศเหมือนกัน นะครับแต่ทีนี้ท่านผู้บัญชาเห็นว่าเรามากันก่อนแล้วมากันอาจจะนานเกินไปนะครับก็ถือว่า หลังจากไปแล้วที่มีชุดลำรองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ เปลี่ยนชุดนะครับเดี๋ยวชุดขาวนี่จะเลิกหมดนะครับบางท่านยังอยู่อีกหลายปี7 ปี 8 ปีนะครับเดี๋ยวจะเลิกแล้วจะซักลำบากนะครับแล้วจะไม่ออกจะด่างจะดำหมดนะครับมีชุดลำรองก็เปลี่ยนนะครับขอท่านมาเข้าใจนะครับ ตรงไหนไม่เต็มครับดันขึ้นมาเลยให้เต็มนะครับเดี๋ยวผมไปต่อท้ายได้ไม่เป็นไรนะครับต่อท้ายสุดได้ไม่เป็นไรครับเรียง8นะครับเรียง8ใครจำแถวได้ก็แถวเดิมถ้าจำไม่ได้ก็ต่อ นะครับเพราะว่า ชื่อคงจะไม่เป็นไรนะครับจะเรียก ไปเรื่อยๆหรือจะไม่เรียกแล้วแต่ครับเดี๋ยวทางท่านผู้บัญชาก็จะได้ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอต้องความเข้าใจ
อย่าตูดเข้าไปนะ
กับเพื่อนข้าราชการตำรวจไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ
แอบถ่ายเอาอย่างนี้นะ
หลังอย่าแอบถ่าย
มีเพื่อนร่วมรุ่นของเรานะครับ ไม่มารายงานตัว4คนนะครับ ก็มี ดาบหมวดพยัคฆ์ หมวดสมควรแล้วก็หมวด ผมเลิกแล้วก็หมวดปีชานะครับก็เดี๋ยวผมจะไปทีนึงแต่ที่ว่า อยู่ข้างนอกมีใครลงเรืออยู่ไหมครับเดี๋ยวได้เช็คยอดอีกทีนะครับเดี๋ยวสั่งนับนะครับ
ต้องให้เห็นหมดทุกคน
หมวดเก๋า
8 4 9 1 9 2
8 3 9 4
5 6 7 9 8 9 9 5 116 117
118 119
120 122 123 124 126 127
128
129 142 143
145 146
147
หายไปไหน2คนครับ ใครยังไม่มา
เดี๋ยววะ มาแต่เช้าหิวข้าว
หิวข้าวแล้วท้องร้องจอกแล้ว
หิวข้าว
มา147ใช่ไหมครับ
ครับผม
เอาครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 16 7 9
8 บวก 3
ได้ตังค์นะเราไม่ได้มันก็โง่
เซ็นชื่อแทนไหมครับ เนื่องจากเช็คชื่อคือทั้งหมดเรา154คนนะครับขาด4ก็ต้องเหลือ149ปรากฏมาเช็คยอดตอนนี้147ครับยังหายไปอีก2คนแทนไปเซ็น
ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนการปฏิบัตินะครับ วิธีการนะครับ ติดก่อนการปฏิบัตินะครับ ตอนนี้ครับ ดาวอยู่ในมือของทุกคนนะครับ ให้ถอด หมุดออกนะครับ หมุดไม่ต้องหมุนใส่นะครับ ถอดออกไว้เลย ครับเวลาถือที่มือขวานะครับ หมุดไม่ต้องเอาใส่ไปนะครับ แล้วก็ยื่นเวลาขึ้นข้างบนจะยื่นนะครับชาก็คือการปฏิบัตินะครับก็จะกล่าวรายงาน แล้วก็เชิญท่านผู้บังคับการ จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนะครับ เสร็จแล้วผู้บังคับบัญชา8ท่าน นะครับ ก็จะขึ้น ไปยืนเป็นแถว8ครับ มาแล้วครับ2คนครบแล้วนะครับ ก็จะ วิธีการปฏิบัตินะครับ ก็จะบอกว่าแถวที่1นะครับ ก็คือก้าวมาพร้อมกันเลยครับ ทั้ง8คนอ่านชื่อนะครับ แล้วก็บอกว่าต่อไปก็คือก้าวออกมาพร้อมกันนะครับ ครับ เดี๋ยวจะลองก่อนนะครับ แต่ยังก็คือก้าวมาเรื่อยนะครับ พอบอกว่าแถวที่1ทุกคนก็ก้าวออกมาพร้อมกันเลยนะครับ แถวที่1หมดทั้งหมดแถวตรง แถวที่1ครับ แถวที่1ขวาหันแล้วเดินขึ้นเลยครับ นะครับ ดูก่อนนะครับ เอาโอเค ไม่เป็นไรครับ กลับที่เดิมก่อนครับ นะครับ ทั้งหมดแถวตรง แถวที่1ครับเมื่อเดินขึ้นมาแล้วนะครับ ข้างบนจะมีจุดนะครับ จุดให้เดินนะครับ ก็เดินมาแล้วก็ จะพึ่งหันนะครับ คนสุดท้ายนะครับ อย่าลืมนะครับ คนที่ขวาคนสุดท้ายนะครับ ให้จังหวะนะครับ ไม่ต้องก้มครับ ไม่ต้องก้ม นะครับพอเสร็จนะครับ ได้นะครับได้ลองยืนยังถึงโมงเช้ากันครับ นะครับไม่เป็นไรครับ การซ้อมต้องมีผิดพลาดบ้างนะครับ แถวข้างหน้านะครับ แถวข้างหน้าคอยชำเลืองดูด้วยว่าก้าวให้ยาวนิดนึง เพราะว่าเรามีจุดให้นะครับ เพราะถ้าเกิดก้าวสั้นมันก็แถวมันจะล่นไปหลังเรื่อยนะครับ แถวคนที่จะมาถึงข้างหน้านะครับ ดูนิดนึงนะครับ ไม่ต้องขยับ ครับเท้าไม่ต้องขยับนะครับ ครับแล้วก็เดินลงบันไดนะครับ เดินลงบันไดแล้วก็ ไปต่อแถวด้านหลังนะครับ
ตอนลงนะดูตะกี้แล้วก็ น่าเป็นห่วงสำหรับผู้ที่มาก
มือนะครับยื่นให้ผู้บังคับบัญชาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเวลาซ้อมไม่ได้ยื่น นะครับเวลาจริงเดี๋ยวจะลืมนะครับ ต่อไป
เวลาเดินยกเท้าสูงๆหน่อยนะตะกี้เห็นมีคนสะดุดพรม ขาแข้งมันจะอ่อนล้าแล้วแล้วก็เวลาเดินผ่านผู้บังคับบัญชาไม่ต้องเฉียดไหล่ผู้บังคับบัญชามากนะเพราะผู้การจะยืนอยู่ตรงนั้นพอดีไม่ต้องไปกระทบไหล่ผู้การนะ
ต่อไป
คนข้างหลังที่สุดจะให้สัญญาณ ถ้าชิดพยางก็ตกขาเป็น
ขวาของเรานะครับ แล้วภาพที่ออกมาเมื่อสักครู่นะครับแถวข้างหลังนะครับยังสูงๆต่ำๆอยู่นะครับเดี๋ยวจะไม่สวยงามพร้อมอีกครั้งนึงครับเดี๋ยว ให้จัดแถวอีกครั้งนึงครับ คนสุดท้ายคงทำได้แล้วนะครับคนสุดท้ายเอานะครับเอาไว้ที่เดิมนะครับคนสุดท้ายไม่ต้องขยับนะครับ ทั้งหมดแถวตรง จัดแถว ครับท้ายแถวที่สูงๆนะครับขึ้นมาแทรกได้เลยนะครับ เดินขึ้นมาข้างบนเลยครับ ท้ายแถวเห็นอยู่ 2-3 คนนะครับขึ้นมาข้างบนเลยครับ เดินขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับขึ้นมาแทรกเลยครับ เพราะท้ายๆมันถ่ายรูปแล้วจะไม่สวยครับ เดินขึ้นมาเลยครับที่ว่าคิดว่าตัวเองสูงที่สุดนะครับเดินขึ้นมาข้างบนเลยครับ
เดี๋ยวเวลาจริงๆไม่มีเวลาถ่ายคุณหญิงคุณนาย ถ่ายไว้ก่อน
นิ่ง นะครับจำนะครับจำหน้าหลังซ้ายขวาไว้นะครับ15 4 5 นนะครับจะเรียกรวมแล้วก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ20 นาทีครับเดี๋ยวปล่อยพักก่อนนะครับ
เดี๋ยวทุกคนฟังทางนี้นิดนึงนะครับจากการฝึกซ้อมในรอบแรกเนี่ยจะมีข้อบกพร่องนะครับอยู่ 2-3 เรื่องนะครับเรื่องแรกนะครับก็คือตอนที่คนสุดท้ายนะครับคนสุดท้าย มาแล้วเนี่ยนะครับจะให้สัญญาณโดยชิดเท้าหรือว่าใช้มือขวาตบข้าง ขวาแล้วก็คนที่8นะครับให้สัญญาณนะครับตบใช้มือขวาตบไปที่ข้างก็ได้ดังนะครับถ้าหากว่าไม่มีเหล็กชิดเท้ามันอาจจะ ไม่ดังนะครับการก้าวออกมานะครับต่อไปปุ๊บเนี่ยนะครับให้ออกมาพร้อมๆกันนะครับพร้อมกันเสร็จแล้วก็ทำขวาซ้ายหันหรือขวาหันนะครับที่จะเดินขึ้นมานะครับมันจะดูแล้วมันจะพร้อมเพรียงกันนะครับประการที่3ตรงนี้ถือว่า วันนี้นะครับถือว่าเป็นบุคคลที่มีเกียรติผมว่าเป็นบุคคลที่มีเกียรติ ครับคือ ครอบครัวของเราได้มาร่วมพิธีในวันนี้เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับเมื่อแถวสุดท้ายนะครับ เมื่อแถวสุดท้ายทำพิธีประดับยศเสร็จแล้วขอให้พวกเรานั้นปรบมือให้เกียรติพร้อมกันนะครับโดยเฉพาะแขกที่ นะครับอยู่สองฝากฝั่งซ้ายขวานี้นะครับอย่าลืมนะครับอันนี้เราเป็นถือว่าเราตกลงร่วมกัน รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นแรกของหลักสูตรกดต.กย่อมาจากอะไรให้ไปคิดกคืออะไรครับคือเก่งกาจ เกลือเกลียดเกรียงไกรเนี่ยให้เลยดอคืออะไรครับดื่มด่ำเด็ดเดี่ยวแต่บางครั้งก็เดียวดาย ต่อคืออะไรครับ ตรากตรำ เตร็ดเตร่แล้วก็ตรอมตรม นะมันมีความหมายของมันนะครับตอนนี้ข้าราชการตำรวจยศดาบตำรวจทั่วประเทศมี 102,000 กว่าคน